โอ้ย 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 ตายแล้ว ตายแล้ว หิวแย่แล้ว โอ้ย โอ้ย โดนอะไรทับวะเนี่ย <laughs> ตายังแป๋วแหววเลย ดูหลอก หลอกว่า หิวจะแย่แล้ว หิวจะแย่แล้ว ออกไม่ได้แล้ว ออกไม่ได้แล้ว หิวจะแย่แล้ว ขอข้าวสักจานหนึ่ง ขอข้าวสักจานหนึ่ง อืม ขอข้าวสักจานหนึ่ง ออกมาแล้ว อืม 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 เปิดเผยความจริงมาแล้ว อืม อืม ขอข้าวสักจานหนึ่ง อืม อืม ขอข้าวสักจานหนึ่ง ขอข้าวสักจานหนึ่ง อืม กินข้าวกันดีกว่า กินข้าวกันดีกว่า